กราบสวัสดีครับผมอยู่กับผมช่อง Nian อีกเช่นเคยกันนะครับ วันนี้เราจะยังมาเล่นเกมภัยพิบัติระดับหมอลำ โอเคตาต่อไปเป็น Happy Home บ้านแห่งความสนุกและความสุขของคุณว่าบ้านหลังนี้จะเป็นที่ปลอดภัยสำหรับเราไหม ทำไมแฮกเกอร์เยอะจัง ไม่เป็นไรเราเล่นของเราดีกว่า ไม่รู้ว่าภัยพิบัติรอบนี้จะเป็นอะไร เรามาลุ้นกันเลยดีกว่า เอ๊ะเอาไปนอกบ้านได้ เกมนี้มี fall damage นะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้แผ่นดินไหวแผ่นดินไหวแผ่นดินไหว แผ่นดินไหว โอ้ บ้านเมื่อกี้บ้านหายไปเลยใครอยู่ในบ้านอาจจะโดน damage อย่างหนักแล้วก็ปลิวหล่นเกาะไปแล้ว มีคนยังรอดแต่เลือดอยู่แค่นั้น เลือดอยู่ก็ตึงนึง อันนี้เหมือนเราพยายามแบบว่าเดินตามแรงต้านของแผ่นดินไหวนะครับ แต่ในชีวิตจริงก็ไม่น่าจะรอด <laughs> โอ้สั่นสั่นสั่น บล็อกสั่นนะไม่ใช่แบบ หญ้าสั่น เศษต้นไม้เศษดินเศษหญ้า เราก็อยู่รอดของเรา อันนี้เหลืออยู่4คนที่อยู่ในสนามในที่แห่งนี้ ขอให้รอดกันทุกคนนะครับ4คนนี้รวมถึงเราด้วย <laughs> แต่พี่แกไม่น่าจะรอดดูเรื่อยแค่นั้นสิแต่ก็ดันรอดไม่ได้เก่งมาก <laughs> ทำไปได้ โอเครอดด้วยแฮะ ต่อไปเป็นด่านคุกโอ้ มีคนร่วมไปแล้ว เราจะไปสมบทบาทเป็น นักโทษชายฉกรรจ์ คุกใหญ่อยู่เนี่ยแต่ไม่รู้ว่า ภัยพิบัติจะมาแบบรูปแบบใต้ดินหรือจะมาแบบรูปแบบอยู่บนฟ้า โอ้แต่รู้สึกเหมือนจะพายุมาแล้วห้องเยอะเหมือนกันนะเนี่ยคุกเนี่ยลูกเล่นเยอะมากเลยโอ้ ใช่เลย พายุ โอ้โห พายุมา วิ่งโดน damage ลดรัวๆเลย มันอยู่ไหนอะ เดี๋ยว นะเราต้องไปอยู่ที่ไหนล่ะ เนี่ยถึงจะหาย อ๋ออยู่ใต้บันได โอเค ยังรอดอยู่อ้าว บันไดก็ไม่รอดละ มันต้องมาอยู่ที่โอ้โหหน้าจอเต็มไปด้วย เหมือน เม็ดข้าวเต็มหน้าจอหมดเลย โอเค อยู่นี่ก็รอดเหรอ โอเคขอบคุณครับ มันคือเครื่องอะไรเอ่ย ไม่รู้ แต่ว่าคิดว่ารอด <laughs> คิดว่าเป็นเรื่องที่เราทำให้เรารอดได้ ตรงนี้ปลอดภัย แล้วก็มีแม่สาวคนนี้ก็รอดเหมือนกัน อ๋อ เป็นจุดถ่ายรูปนักโทษ แต่เวลาคนที่เป็นนักโทษจะต้องมาถ่ายรูปตรงนี้ แล้วก็ถือป้ายลำดับ สูง <laughs> เยี่ยมเลย โอเค อุ้ยรอดกันเยอะนะเนี่ย ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา ด่านต่อไปเป็นด่านของทหาร โอ้ เหมือนจะ เป็นสถานีของทหารนะครับ โอ้ เลือกขึ้นเลย ใครเร็วใครได้เฮลิคอปเตอร์ลำนี้ ต้องเป็นคนขี่มันให้ได้ ขี่ได้หรือเปล่า อุ๊ย ขี่ได้ ขี่ไงอะ ขึ้นไง ขึ้นไง มันขับอยู่ข้างหน้าสิ แม่สาวขึ้นหน่อย ขึ้นได้ไหม มัน ทำไมเฮลิคอปเตอร์มันติดอย่างนั้นนะ อ้าว อ้าว What the heck เกิดอะไรขึ้น เฮลิคอปเตอร์บั๊กแล้วก็โดนปั่นตุยเลย What the hell ทำไม ภัยพิบัติจะไม่เห็นเลยว่ามันคืออะไร โดนใบอ่ะ เมื่อกี้เห็นอย่างที่เราเห็นใช่ไหม เฮลิคอปเตอร์บินไปนู่นแล้ว โอ้ โอ้ ฟ้าผ่า มีหลายคนที่กลัวฟ้าผ่านะครับผม ฟ้าผ่าหนักมาก เป็นภัยพิบัติที่ เรานั้นคาดการณ์ได้ยากมาก ขอแค่อย่าอยู่ที่โล่งและอย่าอยู่ใต้ต้นไม้ก็พอ <laughs> ไม่งั้นชีวิตจริงท่านอาจจะโดนแบบนี้ก็เดินเป็นได้ <laughs> โอ้ย ถ้าจะขนาดนี้แล้วก็ เฮ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้ใครปิว ยังมีคนรอดด้วยจังหวะนี้ และสาวคนนั้นรอดด้วยแฮะ โคตรเก่ง มีรถถังเกย อยู่ตรงนั้นด้วย เท่มาก โอเค ด่านนี้ก็จะเป็นด่านสุดท้ายของค่ำคืนนี้ ซึ่งเป็นด่าน High School ไป โดน fall damage เลือดนิดเดียวก็มีห้องน้ำด้วย อันนี้ห้องน้ำอะไรเนี่ย ห้องน้ำชาย สีฟ้า อันนี้ห้องน้ำหญิง อันนี้ห้องเรียน ใครก็เป็นช่างทุบดีจริงๆเลย <laughs> นี่ก็เหมือนจะเป็นห้องปกครองไงก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่าใครเคยแบบว่าเข้าห้องปกครองบ้างแบบด้วยวิธีแปลกๆ หิมะตก โอ้ เสียงดังมาก เสียงดังสุดๆ <laughs> หิมะตก โอ้ยแข็งแข็งทุกสิ่งทุกอย่างมันแข็งไปหมด ตึกจะถล่มไหมเนี่ยโรงเรียนจะถล่มไหมไม่รู้ ที่รู้ต้องหาที่ออกจากที่นี่ก่อน เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน แต่ก็มีคนหลายๆคนขึ้นไปอยู่บนภูเขา เพราะว่ามันเป็นจุด รอดได้แบบการันตี 100% <laughs> เหมือนหิมะมันจะสปอนแค่ตรงปลายๆไม่ได้ตรงบนเนินเขา เดี๋ยว จะมาหาเราไม่โอ้รอดด้วยรอดกันเยอะมากตานี้ ก็ขอขอบคุณทุกผู้ชมทุกท่านนะครับผมที่รับชมมาในคลิปสุดท้ายของวันนี้นะครับหลังจากวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ